สวัสดีครับผมพนมกรนะครับ และในวันนี้ ผมเนี่ยจะมาตามหา มาตอบคำถามดีกว่านะครับมาตอบคำถามคอมเมนต์ที่ว่า รีวิวชีวิตทหารหน่อยนะครับหลังจากที่มาเป็นทหารมานะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ เรียกว่า10เรื่องเล่านะครับไม่เท่ากับที่เจอเองนะครับ ก็คือพี่เนี่ยก็บอกมานะครับอย่างวรวิทย์นี่นะครับวรวิทย์เนี่ยก็บอกว่ามาเป็นทหารเนี่ย ได้นู่นนี่นั่น กินผักล้วนๆกินไม่มีเนื้ออะไรพวกนี้นะครับก็ผมเนี่ยได้ไปสัมผัสมาแล้วนะครับ <laughs> ก็คือ10เรื่องนะครับไม่เท่าเจอเองนะครับ10เรื่องเล่าไม่เท่าเจอเองอย่างที่หนึ่งเลยนะครับมาเลยเปิดไปวันแรกนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยเกมเลยนะครับโดนรับน้องใหม่ ไปถึงนะครับ หมู่เขาจะ มี แบบ อะไรที่แบบตลกตลกให้ทำนะครับแบบนั่งกลางอากาศมั่งอะไรมั่งนะครับแบบ ให้ดูนิ้วนะครับเพราะว่าฟังเสียงเนี่ยมันจะช้านะครับให้ดูนิ้วอย่างนี้ลงป๊อปอย่างนี้นี่คือแบบต้องนั่งสมาธินะครับอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมก็ปึ๊บลงไปอย่างนี้เลยนะครับให้ตูดเนี่ยมันกระแทกพื้นแรงๆเลยนะครับอันนี้นี่เจอมาเองแล้วตูดนี่แบบระบมกันหมดเลยนะครับทุกคนบ่นว่าเจ็บแน่นอนนะครับ มาเรื่องที่2นะครับโดนรับน้องพอไปถึงเนี่ยโดนนั่งสมาธิกลางอากาศนะครับ พอมาพรุ่งนี้เช้าคิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับพอพรุ่งนี้เช้าบ๊อบ เขาจะสุ่มเป็น วงล้อหมุนนะครับในโทรศัพท์ของหมู่เขานะครับเขาจะกดเริ่มนะครับแล้วมันก็จะหมุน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 ตามที่ เราหมุนนั่นแหละนะครับเหมือนบางคนก็จะเล่นเป็นพนันออนไลน์มั่งนะครับแบบหมุนหมุนอย่างนั้นแหละนะครับ ก็ เขาหมุนนะครับแทงมาที่รหัสนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย A30 นะครับรหัสผมนี่แหละนะครับ ก็เขาจะเลือกมา10คนนะครับในวันนั้น10คน จะมีเพื่อนๆในหมวดของเรานี่แหละนะครับหมวด A นี่แหละนะครับ ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่7นะครับถ้าจำไม่ผิดนะหมุนเจอเป็นคนที่7ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็ยังงงๆอยู่นะครับก็ พอเขาสุ่มๆได้มา7คนมันตกอยู่ที่ผมแล้วก็เพิ่มอีก3คนก็เป็น10คนใช่ไหม ก็ พอทีนี้เขาบอก ไปตากขี้นะครับโอ้ยงานนี้เหม็นเลยนะครับรู้สึกแบบเฮ้ยใช่เหรอจริงเหรอเขาโม้เราหรือเปล่านะครับ พอไปมานะครับของจริงนะครับไปตากขี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมยืนตรงผมเมื่อยแล้วนะครับขอนั่งมั่งดีกว่านะครับ ไปเป็นทหารเนี่ยก็ได้ยืนตลอดเลยนะครับไม่ค่อยได้นั่ง ผมจะขอนั่งกันละกันนะครับ ก็เขาแทงชื่อนะครับ พอลงไปถึงที่ห้องน้ำเขาบอกไปตักขี้ ผมก็หยิบ ขันเลยนะครับ หยิบคุคนละใบเลย ก็ ตักขี้นะครับ ทีแรกเนี่ยไม่มีคนยอมตักเลยนะครับ แต่ว่ามีคนนึงนะครับ มันชื่ออะไรไม่รู้แล้ว ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ รหัสอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แกเนี่ยเป็นคนเปิดก่อนเลยนะครับ เปิดฝาส้วมอะนะครับ เปิดออกมา โอ้โห แบบลอยเลยนะครับ มันจะมีทั้งเม็ดพริก เม็ดแตง แล้วก็เม็ดมะเขือนะครับแบบจำขึ้นใจเลยนะครับ 3 อย่างนี้กินตลอดนะครับ ไม่มีเปลี่ยน มื้อไหนไม่มีเนี่ยถือว่าผิดปกตินะครับ ก็เปิดมานะครับ เจอเลยขมคอเลยนะครับ ตักขึ้นมาใช้ขันนะครับ ใช้ขันตักทีละขันใส่คุใส่คุไปนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้คุใหญ่นะครับตักทีนี่แบบเต็มคุอย่างเงี้ย ยกไปทิ้งในคลองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เอารถส้วมมาดูดนะครับ ถ้าใช้รถส้วมเนี่ยทหารจะไม่มี งานทำมั้งนะครับ เขาก็เลยให้ทหารใหม่อย่างพวกผมเนี่ยนะครับ ไปตักนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าขมคอมากนะครับ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ ตักโหลกสูงแล้วนะครับ ในวันนั้น คือ แกบอกว่าแกเนี่ยไม่ชอบกินเขียวนะครับ แต่ว่าไม่ชอบกินขี้มากกว่านะครับ แกก็เลยไปเด็ดเด็ดเด็ดพวกหญ้าคาหญ้าอะไรพวกนี้แหละนะครับ หญ้าตีนนกอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีหญ้าอยู่แล้วนะครับในใครก็ไปยัดใส่จมูกเลยนะครับ สองข้างผมเห็นที่แรกนี่ผมนี่แบบ ขำแบบ เพื่อนใหม่นะครับ ยังไม่สนิทกันเลยนะครับ แต่ว่าผมนี่แบบขำจนน้ำตาแตกอะนะครับ โคตรตลก พอยกไปเสร็จนะครับ ก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ขึ้นห้องไม่มีอะไรนะครับ ตักขี้ยังไม่โดนลงโทษนะครับ มาเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3ก็คือไม่ค่อยตลกละนะครับ ก็คือ มันกินผักอย่างเดียวเลยนะครับ กิน ก็เหมือนเรื่องที่2เลยนะครับ ที่ว่าไปตักในห้องน้ำแล้วเจออะไรนะครับ มันจะได้กินเป็นมะเขือ ถาดหนึ่งนะครับ กินข้าวในถาดนะครับ ถาดหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ช่องนะครับ ช่องนี้ก็เป็นข้าว อันนี้ก็เป็นมะเขือ อันนี้ก็เป็นแตงนะครับ โอ้โห แบบ นึกถึงเวลาที่แบบไปตักนะครับกลิ่นฉุนอย่างนี้นี่แบบ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ก็ มันยังไง มัน ไม่มีเนื้อเลยนะครับ มันจะมีเลือดนะครับที่เขามาใส่ เป็นเลือดหมูนั่นแหละนะครับเราต้มใส่ แกงมะเขือนะครับ แล้วก็ แตงเนี่ยจะเป็นแตงผัดกับไข่นะครับ ซึ่งก็รสชาติไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็มี ผัก ผัดชานะครับ ไม่ใช่ผัดชาดิ ผัดอะไรนะ ผัดฉับฉายนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบมากเลยนะครับ อันนี้มันมีพวกหนอนตัวเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบมากนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ ไปเจอกับเรื่องที่4นะครับ เรื่องที่4คือเรื่องอะไรนะ อ๋อ เรื่องที่4นะครับ เรื่องที่กินน้ำนะครับ เขาบังคับให้กินวันละ9ลิตรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าผมทำไม่ได้ประมาณวันละ5ลิตร6ลิตรนะครับ ก็คือเช้าตื่นมานะครับ เยี่ยวเหลือง ซัดไปเลย ไปก่อนเลยลิตรนึงนะครับ พอ ระหว่างที่อบรมอยู่นะครับ ช่วงแรกๆไปเนี่ยยังไม่ได้ฝึกอะไรมากนะครับ ก็คือแบบอบรมท่ามือเปล่านะครับ แบบซ้ายหันขวาหันอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ค่อยๆจิบน้ำกันไปนะครับ เช้าในวันนั้นเนี่ยผมก็น่าจะจิบไปลิตรนึงนะครับ กับที่โดนลงโทษไปก็เป็น2ลิตรนะครับโดนบังคับกินนะครับไป2ลิตร พอเที่ยงมานะครับ เยี่ยวเหลืองอีกแล้วนะครับ โดนไปอีกลิตรนึงนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จิบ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 ฝึกจิบจิบไปนะครับ ก็ได้มา ตกเย็นมานะครับ เยี่ยวเหลืองอีกนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เยี่ยวเหลืองตลอดเลยนะครับ ก็โดนบังคับไปอีกลิตรนึงนะครับ <coughs> พอตกเย็นมา อันนี้โชคดีหน่อยนะครับ ได้อาบน้ำนะครับ ได้ อะไรพวกนี้เสร็จนะครับ ก็มา ก็ <coughs> ตกเย็นมานะครับ ได้มาอยู่ตรง จุดรวมพลนะครับ ซึ่งโชคดีหน่อยนะครับ มีพวกขนมปัง พวกผัดมาม่าอะไรพวกนี้ให้กินนะครับ มาเรื่องที่5นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาบน้ำนี่แหละนะครับ ก็คือ ได้จับของเพื่อนนะครับ ทีแรกมานะครับ เขาบอก ยกมือซ้ายนะครับ คือเป็นการอาบน้ำแบบแก้ผ้านะครับ แก้ผ้าหมดเลย เปลือยหมดทุกคนนะครับ อันนี้เนี่ย ต้องไปสัมผัสเองเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ ทีแรกเนี่ยก็เขินๆอายๆนะครับ พอไปไปมาๆเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าผู้ชายกันทุกคนนะครับ ก็แบบเขาสั่งให้ยกมือซ้ายนะครับ ยกมือซ้าย แล้วก็แกว่งไปข้างหลังนี้นะครับ เพราะว่าอ่างนี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็คนก็ยืนอยู่รอบอ่างนะครับ ก็หันหลังให้กันนะครับ ยกมือซ้าย เหวี่ยงไปข้างหลังนี้นะครับ ไปจับของเพื่อนนะครับ แล้วก็เดินรอบอ่างนี้2รอบนะครับ แล้วก็ค่อยอาบน้ำต่อนะครับ แล้วก็ มันจะมี รอบนึงนะครับ ที่ให้นอนนะครับ นอนหงายอย่างนี้นะครับ อ่างก็จะอยู่ตรงขาพอดีนะครับ อ่างเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็นอนอย่างนี้นะครับ ถูสบู่ก็ถูไปแล้วนะครับ หน้านั้นก็ราดไปแล้วนะครับ ก็ สไลด์เลยนะครับ มันจะมีอยู่คนนึงนะครับ ที่ไม่ได้นอนกับเรานะครับ มีอยู่คนนึง ซึ่ง แกจะเป็นคนที่สไลด์อยู่ข้างบนตัวเรานะครับ แบบ ให้ถูสบู่ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็สไลด์ลงไปเลยนะครับเขาบอก ครูที่มาคุมอาบน้ำนะครับเขาบอกว่า สไลด์ลงไปเลยนะครับก็ วืบอย่างนี้เลยนะครับแบบแก้ผ้าหมดนะครับก็วืบอย่างนี้เลยผ่านไปเลยนะ พอลงไปเสร็จนะครับลุกขึ้นมาดูหน้าท้องนี่แบบคนของเพื่อนนี่อยู่เต็มเลยนะครับ ก็มาเรื่องที่6นะครับเรื่องที่6เรื่องอะไรเรื่องดูดบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับ เรื่องดูดบุหรี่เนี่ยเขาห้ามเลยนะครับห้ามแบบจริงจังเลยนะครับคนที่แบบ อยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับดูดแบบหลุดเลยแบบ วันละซองสองซองอย่างนี้นะครับไปถึงข้างในเนี่ยเขาห้ามหมดเลยนะครับไม่ให้ดูดเลยนะครับมีคนที่แบบแอบดูดมากนะครับก็ไปเป็นนักโทษไปนะครับ เรื่องที่7นะครับเรื่องที่7ก็คือ เรื่องโทรศัพท์นี่แหละนะครับก็คือเขาห้ามเลยห้ามเหมือนบุหรี่เลยนะครับห้ามบุหรี่ ห้ามโทรศัพท์ห้ามแบบติดต่อภายนอกเลยนะครับให้แบบ เอาให้เราบ้าให้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่บ้านะครับผมเนี่ยเป็น คนดีอยู่แล้วนะครับไม่บ้า ก็ เรื่องโทรศัพท์อะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้เลยนะครับจะได้ใช้เข้าไปเนี่ยผมเข้าไปได้3วันนะครับเขาให้เล่นอยู่ชั่วโมงนึงนะครับให้ติดต่อกับทางบ้านนะครับผมก็ติดต่อมานะครับแต่ว่าไม่มีใครออนนะครับก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวน้องเย่เขาก็มาอ่านเองนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปอีก2อาทิตย์ไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ได้เล่นอีกทีก็วันเยี่ยมญาตินะครับก็ เยี่ยมญาติเนี่ย ได้เล่นอยู่นะครับติดต่อทางบ้านได้แล้วทางนั้นนะครับวันนั้น ก็ติดต่อได้ก็ไม่มีอะไรนะครับคุยวันกันไปอย่างนั้นแหละนะครับ เรื่องที่7นะครับเรื่องที่7คือเรื่อง ไข่กรอบนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบผมไม่ชอบมากนะครับไข่กรอบเนี่ยนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยไปเดินทางไกลนะครับก็คือฝึกใกล้จบแล้วนะครับเดินทางไกล เนี่ย ตอนเที่ยงนะครับเขาให้แบบ กินไข่นะครับมีข้าวกล่องนึง มีกับข้าวมาให้ถุงนึงนะครับแล้วก็มีไข่ไก่อยู่ฟองนึง ซึ่ง เขาจะให้เวลา3นาทีนะครับกินให้หมดทุกอย่างในกล่องต้องหมดนะครับยกเว้นถุงขยะยางวงกับกล่องโฟมแล้วก็ช้อนที่เรากินนะครับ อันนี้เนี่ยเขาให้เหลือก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครกินได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือไข่เนี่ยผมกินเลยนะครับทั้งใบไม่ได้เคาะไม่ได้อะไรเลยเคี้ยวแบบแข็งสุดๆนะครับแบบงับเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนไม่ได้ยัดน้ำต่อนะครับ เอาแบบให้เรากินยานะครับ ก็คือผมก็กินได้นะครับกินจนหมดพอกินเสร็จใช่ไหมเขาก็ให้ไปปั่นจิ้งหรีดนะครับ ปั่นจิ้งหรีดอย่างนี้นะครับจับแบบอย่างนี้แล้วก็หมุน ไปข้างขวา20รอบข้างซ้าย20รอบนะครับบอกเลยว่ามึนสุดๆนะครับแค่กินไข่ไก่พร้อมกับเปลือกเนี่ยผมก็แทบจะอ้วกแล้วนะครับให้ไปปั่นจิ้งหรีดอีก แบบ จะอาเจียนนะครับขึ้นไส้แต่ว่าอาเจียนไม่ได้นะครับอ้วกไม่ได้นะครับ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ มา เรื่องที่9นะครับเรื่องนี้สัมผัสเองมาแล้วนะครับได้ยิงปืนถ้าใครยังไม่เคยไปสัมผัสเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่ามันหาซื้อยากนะครับกระสุนพวกนี้ก็คือผมเนี่ยยิงปืน ทาโวนะครับทาโว21เป็นกระสุนขนาด 5.56 นะครับ ก็ ผมก็ยิงแบบกลุ่มดีนะครับปืนเนี่ยกลุ่มดีมาก เคียวดีมากนะครับกลุ่มดีกลุ่มกระสุนเนี่ยดีมากแต่ว่า เรดดอกของเขาเนี่ยมัน ไม่ดีนะครับแล้วเขาไม่ให้ตั้งด้วยนะครับ40นัดแรกเนี่ยผมเนี่ยยิงแบบเป้าพรุนเลยนะครับเพราะว่าเรดดอกของเขาเนี่ยตรงนะครับ แต่มา40นัดหลังนะครับเขาให้ยิงเป้าจริงนะครับทีนี้ยิงไม่โดนเลยนะครับ บางคนเนี่ยแม่นจัดแบบยิงโดนเส้นลวดขาดเลยอย่างนี้นะครับก็ โดนด่าบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจบหลักสูตรนะครับ แล้วก็ มาเรื่องที่10ครับเรื่องที่10ก็คือ เรื่องที่ต้องตื่นแต่เช้านะครับเรื่องนี้เนี่ย ไปถึงก็เจอเลยนะครับตื่นแต่เช้านะครับ ก็คือ ไปถึงเนี่ยตื่น 5:30 นะครับจากที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราตื่นกัน6 โมงนะครับ6:30บ้างนะครับแต่ว่าไปนู้นเนี่ยบังคับตื่นอยู่แล้วนะครับ 5:30นะครับ ก็ไปทำกิจวัตรอะไรส่วนตัวนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ฝึกจบแล้วนะครับได้ขึ้นกองร้อยแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่จะ Open House นะครับจะเปิดต้อนรับทหารใหม่กลับบ้านนะครับ ซึ่งเป็นเช้าที่หนาวสุดๆนะครับคือ ตื่นมา 4:00 ใช่ไหมก็เขาให้ไป อาบน้ำไปรดน้ำต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ให้เวลา30นาทีนะครับก็ ไปรดน้ำต้นไม้นี่ก็ แบบเดินก็แบบหนาวสั่นเลยนะครับกัดฟันแบบยิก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 เลยนะครับ สั่นมากนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับก็10เรื่องเล่าไม่เท่าเจอเองนี้นะครับ ก็อาจจะมีแบบไร้สาระบ้างนะครับหรือว่าอะไรก็บ้างก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับเอาเป็นหน้างานไปก่อนนะครับ ส่วนมีบางคนนะครับถามว่าผมเนี่ยเป็นทหารอยู่ เป็นทหารอะไร อยู่ หน่วยไหนนะครับกรมไหนนะครับ ผมเนี่ยอยู่ผมเป็นทหาร บกกรมบินนะครับ อยู่กองพันบินที่3หน่วยก็คือกองพันบินเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ อยู่หน่วยฝึก3กองพันบินที่41หมวด A นะครับ ก็นี่เลยนะครับ รหัส A30 นี่แหละนะครับ มาจากหมวดนะครับชื่อหมวดนะครับ ในปีนี้ในรุ่นนี้นะครับ มี3หมวดนะครับ มี A B C นะครับ ไม่มี D นะครับ ซึ่ง บางกรมบางหน่วยฝึกเนี่ยมีถึงหมวด D นะครับ แต่หมวด กรมผมเนี่ยมีไม่ถึงนะครับ ผมก็ได้ขึ้นกองร้อยไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นนะครับ ไม่ได้โดนกดขี่อะไรมากเหมือนตอนที่ฝึกแล้ว ก็ จบไปแล้วนะครับกับการตอบคอมเมนต์นี้แล้วก็ การ ตอบคอมเมนต์ที่ว่า ให้รีวิวชีวิตทหารนะครับ ก็คือผมเนี่ยอยากจะไปถ่ายชีวิตรีวิวแบบอยู่ในค่ายทหารนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ให้ถ่ายแหละนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ กองพันบินของเขาแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมไปนะครับ เขาให้แทงจังหวัด ที่จะไปชายแดนได้เนี่ย ผมก็จะแทงจังหวัดตากนี่แหละนะครับ แล้วผมก็จะมาอยู่ชายแดนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น รั้วของชาตินะครับ อย่างเต็มตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเขา ไม่ให้แทงจังหวัดไปนะครับเขาสุ่มไปอันนี้ผมก็ต้องลองคิดดูอีกทีนะครับ ซึ่งผมก็มีความคิดเล็กๆแล้วแหละนะครับ ว่าผมนี่จะไปอยู่ลานจอดนะครับ ลานจอดเครื่องบินนะครับ ซึ่งมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับในคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีอยู่แค่ฉากเดียวนี่แหละนะครับ กับบ้าน เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านก็ไปทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับ ไม่มีใครดูแล ผมก็มาดูแลนี่แหละนะครับ มา หาถังหญ้าอะไรมั่งอะไรนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้รกบ้านเขานะครับ ก็เป็นญาติกันนี่แหละนะครับ เป็นญาติฝั่งแม่นะครับ เป็น น้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะดีๆ หรือว่าช่วงดีๆ วันดีๆนะครับ ในการที่จะไปเข้าป่านะครับ และเดี๋ยวผมเนี่ยจะถามวรวิทย์ดูนะครับ ถ้าวรวิทย์ว่างเนี่ย หรือว่าช่วงนี้เนี่ยวรวิทย์ไม่ค่อยสบายนะครับ วันนั้นเนี่ย ผมถามไปละนะครับ ผมจะไปหาสักหน่อยนะครับ แต่วรวิทย์เนี่ยไม่ค่อยสบาย ผมก็เลยไม่ไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเนี่ย ผมก็น่าจะ ลองติดต่อดู ถ้าแกสบายขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายคลิปกับแกนะครับ ก็รอดู ผมออกในช่องแกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด หรือถ้าแกสบายขึ้นเนี่ย ค่อยเจอกันในช่องวรวิทย์กันละกันนะครับ แต่ในช่องผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวันเวลาดีๆนะครับ ไปเข้าป่าบ้าง ไปนอนป่าบ้างนะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่เบื่อนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าป่ามา2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่ไม่ได้เข้าป่านะครับ และใน คอมเมนต์ที่ผมมาเห็นนะครับ ก็คือมีคอมเมนต์ถามว่าผมเนี่ยได้ลากลับมากี่วันนะครับ ผมได้กลับมา 15 วันนะครับ แต่ผมจะกลับแค่ 14 วันนะครับ เพราะว่าเขาบอกเขาจะจัด 20 คนสุดท้าย ให้เดือนหน้าไม่ต้องกลับนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากกลับนะครับ ผมต้องไปก่อน 1 วันนะครับ เสียสละ1วันเพื่อ 10 วันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไป ผมก็ขึ้นกลับบ้านไปนะครับ บ้านอยู่ไม่ไกลนะครับ แค่นี้ข้างบ้านเอง